นะครับก็บอกราคาประมาณนี้ ถ้าคมมันแตกมันบิดมันแตกจากการงัดหรือจากการใช้งานเขาบอกว่ามีปัญหาไหมนี่ก็บิ่นนะเนี่ยแต่ว่าบิ่นไม่เยอะพอลับคืนคมมันจะหายไปคือเหล็กอะมันจะถูกกินเข้าไปเรื่อยๆปลายมันเลยหายแต่ถ้ามันบิ่นเข้าไปเยอะผมก็แนะนำว่าถ้าบิ่นเยอะเนี่ย ช่างแม่งช่างแม่งปล่อยมันไปถ้ามันเว้าเข้าไปนะแต่ถ้าคุณไม่ช่างแม่งเราต้องเจียมันเข้าไปอ่ะซึ่งมันจะทำให้คุณเสียค่าใช้จ่ายอีกแต่ถ้าเป็นมีดที่คุณใช้อยู่แล้วคุณใช้ไปเดี๋ยวคุณส่งมารับไปเรื่อยๆมันก็จะหายไปเองนึกภาพออกไหมฮะอย่างเงี้ยไอ้บิ่นๆเยินๆเนี่ยเดี๋ยวรับไปมันก็จะหายไปเองนะฮะคุณไม่ต้องไปสนใจมันคุณใช้ไปเถอะนะฮะคุณไม่ต้องไปแต่งให้มันสวยงามเลยผมว่านะไม่จำเป็นหรอกเอาจิตไปจับอย่างอื่นดีกว่าอย่างเงี้ยเขาใช้เขาไม่ซีเรียสหรอกเนี่ยเดี๋ยวเขาใช้จนคลิปถลอกหมดแล้วใช้ในการประกอบสัมมาอาชีพในแต่ละวัน โอเคไหมแต่ถ้าคุณเป็นคนเฮ้ย ระวังนะไม่อยากให้มันบิ่นมันตกคุณอย่าทำมันตกอย่าเอาไปงัดนะมันจะเสียเพราะว่าคุณซื้อไปเก็บไงคุณต้องแยกอย่างนี้ก่อนนะฮะถ้าคุณคิดว่าเฮ้ยอันเนี้ยกูไม่เอาไปนี่แน่เลยคุณจับดีๆถือดีๆนะเพราะโอกาสเดียวที่มันจะแตกก็คือการหล่น เพราะคุณไม่เอาไปทำเหี้ยอยู่แล้วเนี่ยมันอาจจะหล่นได้หล่นเนี่ยมันแตกได้นะแต่ถ้าเกิดจากการใช้งานปล่อยมันไปรับคืนคมไปส่วนที่มันเรียบให้มันคมก็พอแล้วเดี๋ยวตรงนั้นรับไปเรื่อยๆเดี๋ยวมันจะหายไปเอง โอเคไหมปัญหาต่อมาคือเพื่อนก็ถามมาอีกว่าครูครับแล้วการลับคืนคมของครูเนี่ยมีกี่แบบแต่ก่อนนะมันมีการลับคืนคมที่ผมตั้งมุมให้มันบางกว่านี้ได้ด้วยนะครับแต่ปัญหาที่ผมเจอคืออะไรรู้ไหม พอตั้งมุมให้มันบางเนี่ยคนไม่เคยเห็นพอบางปุ๊บมันหมายถึงอะไร นี่คือคมใช่ไหมฮะที่คุณเห็นเงาๆข้างล่างเนี่ย ถ้ามุมมันแคบๆมันก็จะเล็กๆแต่ถ้าเราปรับให้มันบางเราจะพบว่า พื้นที่มันจะเยอะเว้ยพอพื้นที่มันเยอะคนสังเกตเห็นว่ามันจะเป็นเส้นเลยอ่ะ เขาก็แบบเฮ้ยเหล็กมันหายไปเยอะเขาไม่ชอบอ่ะผมก็เลยว่าถ้าลับคืนคมมันจะเป็นแบบนั้นนะถ้ารับปรับตั้งคมอ่ะมันจะเป็นแบบนั้นนะเพราะว่ามันต้องขูดเหล็กตรงนี้ออกไงให้มันบางขึ้นแล้วปรากฏว่าเวลาใช้เขาบอกไม่ดีเลยกูเพราะอะไรเพราะเหล็กพื้นที่สัมผัสอ่ะมันน้อยไงมันก็เลยรับแรง stress เยอะปรากฏว่ามันก็ทื่อเร็วขึ้น นั่นแหละปัญหาเลยนะครับ นะมันเป็นปัญหาเลยเขาก็บอกว่ามีดเขาแบบมีดเขาเสียไปเลยอ่ะถ้าเขาอยากได้ก็คือต้องทำกลับคมเดิมอ่ะก็คือต้องเจียเข้าไปอีกใบฟันมีดก็จะหายลงไปอีกอ่ะเขาแบบเขาไม่เอาเลยผมก็บอกเฮ้ยถ้างั้นบริการแบบนี้ไม่ทำดีกว่าว่ะเพราะทำเนี่ยคนไม่เคยเห็นพอไม่เคยเห็นเนี่ยปัญหามันเกิด มันเป็นเนี่ยไอ้เส้นตรงเนี้ยเนี่ยเส้นคมอ่ะมันจะกว้างขึ้นมาไงพอกว้างขึ้นมามันผิดสังเกตนี่ใจเสียซื้อมีดมา 3-4 พันใจเสียเฮ้ยแล้วต้องมาเสียไอ้ค่าแต่งตรงนี้อีก 300-400 ด้วยนะผมทำอ่ะผมก็ต้องทำแบบนั้นอ่ะ มันก็ต้องมาตั้งใหม่อ่ะ บางคนก็ไม่ชอบผมรับมาอยู่2เคสมั้งมีปัญหาหมดเลยลูกค้าไม่ happy เอาอย่างนี้แล้วกันถ้าจะรับคมแปลกๆผมไม่รับเพราะเดี๋ยวลูกค้าไม่ happy เพราะเขาไม่คาดว่าสิ่งที่เขาเห็นนั้นมันจะเป็นยังไงแต่ผมไม่เห็นบ่อยผมไม่ซีเรียสไงแต่ลูกค้าไม่ได้บางทีอ่ะผมก็ต้องถามก่อน ผมเพราะนั้นเนี่ยผมก็จะรับแต่งานพื้นๆ plain ๆแล้วก็เคาะราคาให้มันถูกเหี้ยๆแบบนี้เลยแค่รับคืนคมนะจบแต่ถ้าจะตัดคมแต่งคมกระจกมันมีช่างอื่นที่เขาทำไปทำเลยผมไม่รับผมไม่ทำมันไม่สนุกเพราะเดี๋ยวคุณก็มานั่งเครียดหามันจนเจอหาจุดมันจนเจอหาจนเจอไม่เอาดีกว่าก็เลยเป็นที่มาว่าโอเคเดี๋ยวทำรายการแล้วก็ตอบให้เพื่อนๆรับทราบไปแล้วกันว่ามันเป็นแบบนี้ นะฮะสาเหตุที่ว่าทำไมผมรับแค่คมโรงงานแค่นั้นแหละ แล้วมีดบางเล่มอีกนะครับอันนี้อีกกรณีหนึ่งนะครับแล้วก็มีดที่มันเสียทรงที่บอกใบมันแบบใบบิ่นนะคุณก็ไม่ต้องทำอะไรที่ผมบอกรับคมไปเถอะคุณไม่ต้องไปมองว่ามันปวดตาหรอกช่างมันใช้ไปเดี๋ยวมันก็หายไปเองตอนนั้นเองมันจะต้องไม่ต้องกินเนื้อเหล็กเข้าไปด้วยนะโอเคไหมสวัสดีครับคุณนิว เมื่อกี้คุณนิวเข้ามาทันเปล่า คอเซ็นเตอร์คุยเป็นชั่วโมงเลยนะกู ปวดใจ วันนี้เรามากับเมื่อกี้เราเรื่องลับคืนคมไปแล้วนะครับ